คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คน
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณจิรภาธีรวุฒิและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณจิรภาธีรวุฒิและครอบครัวมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัส ว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณจิรภาธีรวุฒิและครอบครัวจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวง ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณวันชัยคุณวนิดาสุขถาวรากรและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ สร้างกุศลบุทิศกับนสสิริสุดาสุขถาวรากร ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
คนอ้าว ยังจำได้อยู่เลย ที่เรียกว่าระลึกชาติได้ไง ระลึกชาติได้ นั่นแหละมาจากอะไรมาจากความจำ ความจำที่ยังต่อภพต่อชาติอยู่ไม่มีภพอื่นขั้น ตายจากมนุษย์แล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ ช่วงระยะเวลาเกิดมนุษย์เนี่ยกี่ปีกี่เดือนเราก็ไม่รู้นะ ถ้าตายปุ๊บเกิดเป็นมนุษย์ทันทีเลยเนี่ยมันก็ไม่เกิน3 ปี พออยู่ในครรภ์มารดาสัก9 เดือน10 เดือน ต้องรอขันชุดเนี้ย ให้มีกำลัง พอที่จะพูดได้ พอพูดได้ที่บอกนี่แกไม่ใช่แม่ฉันหรอกแม่ฉันถูกฆ่าตายเจ้าโน่นน่ะพ่อฉันคนนั้นเนี่ยไม่ใช่นี่ไม่ใช่พ่อจะดอกมันชี้หน้าเลยไง อย่างที่ผมเล่าเรื่องให้ฟังเรื่องอีเขียวเนี่ย เอาไม่พาไปลงอีเขียวอีกอะ อ้าวเห็นไหมก่อนจะเกิดเป็นงูอ่ะ มันไปหากินไกล นี่นะพอดีหมามันเห่างูก็เลี้ยวเลื้อยกลับพลานก็เห็นตามไม่ทัน จะพลานก็ไปตามใครมาอีกคนนึงเป็นเพื่อนกัน ไปตามถึงปากถ้ำ กรรมของตัวเองจะต้องถูกข่าววันนั้นมันง่วงจับจิตจับใจเลยหลับ หลับเพลินเลยพวกมาก็ซัดเปรี้ยงเปรี้ยง ลากกลับไปบ้าน มารู้ตัวอีกทีเห็นเขากำลังแล่เนื้อตัวเองไง นั่นคือเกิดแล้ว เกิดเป็นเปรตไง นะปรทูปชีวิกเปรตเนี่ยเปรตที่มีอายุสั้นๆเนี่ยเกิดเห็นเขากำลังฆ่าเห็นเขากำลังตีเห็นเขากำลังเอาเนื้อตัวเองแกง ก็เกาะเข้าไปไง เกาะอีกคนหนึ่งไป เนี่ยเกาะนี่หมายถึงว่าตามไปนะอาศัยตามไปนั่นคือเปรตนะฮะ ไม่ใช่วิญญาณนะ แต่เราเขียนนะมักจะบอกวิญญาณนะไม่ใช่ เปรตนั่นแหละเกาะเข้าไปถึงบ้าน วิบากตัวเองจะต้องเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ได้นึก กระโดดเข้าไปหาเขาทันทีเนี่ย ก็หมดความรู้สึกตัวนั้นเนี่ยมารู้อีกที อยู่ในครรภ์พ่อแม่ก็ระลึกชาติได้ นะโตมาก็จำความได้ นี่แหละ จนกระทั่งอายุ13 ขวบอะ จำไอ้คนนี้นะเนี่ยตีเขาอะฆ่าเขาอะ โมโหไอ้เด็กมันจะไปทำอะไรผู้ใหญ่ได้ไปกระตุกผ้าขาวม้าเขากำลังเคียนเอวอยู่โมโหจัดไง ไอ้คนผู้ใหญ่นั่นก็ไม่รู้ว่ามันกระตุกอะไรเรื่องอะไรแกเนี่ยฆ่าฉันแกเนี่ยฆ่าฉัน <laughs> จึงได้สอบสวนทวนความเกินจริงอ้าวตายจริง ไอ้คนนุ่งผ้าขาวม้าคาดพุงอ่ะไปฆ่างูไว้ไอ้งูก็กลับมาเกิดเป็นเด็กไอ้เด็กก็จำได้ว่าอีตัวคนเนี้ยมาฆ่าเราก็โมโหแม่ไปกระตุกผ้าขาวม้าเขาจะหลุดจะลุย <laughs> ไม่รู้จะทำไงเขาได้ นั่นคือสัญญา สัญญาที่ความจำเนี่ยมันข้ามภพข้ามชาติได้ที่มันไม่มีภพชาติขั้นนี่ตายจากงูก็มาเกิดเป็นเปรตไม่กี่วันแล้วก็มาเกาะเข้าไปแล้วเลยเกิดเป็นมนุษย์ก็ยังจำได้ ไอ้ความจำได้เนี่ยแหละ เนี่ยเขาเรียกกันว่าสัญญา ธรรมชาติที่ทำหน้าที่จำ เนี่ยทำหน้าที่จำ ฉะนั้นความจำเนี่ย ทำหน้าที่จำเนี่ยไม่ใช่จิตเป็นผู้จำนะ เจตสิกที่ชื่อว่าสัญญาขันธ์ทำหน้าที่จำการรู้ว่าจำได้ เป็นจิตใจ จิตใจเป็นตัวรู้ว่าจำได้ ตัวจำคือเจตสิกรู้ว่าจำได้เป็นจิต เนี่ยเรื่องนี้ผมพูดไว้ให้เราได้เข้าใจว่าเวลาเรียนพระอภิธรรมเนี่ยแยกส่วนไหนเป็นจิตแยกส่วนไหนเป็นเจตสิก ถ้าท่านแยกออกได้ปุ๊บเลยเนี่ยโอ้โหมันเป็นประโยชน์อย่างมาก ผมเขียนเรื่องสภาวธรรม72เนี่ยแยกให้ท่านได้รู้ว่าตัวนี้เป็นจิตตัวนี้เป็นเจตสิกเป็นตัวปรุงแต่งถ้าจะเรียนพระอภิธรรมเนี่ยเรียนเรื่องสภาวธรรม72ก่อน มันเก่าแล้วบันทึกไว้นานแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำเป็น VCD บันทึกใหม่ให้ท่านเรียนสภาวธรรมด้วยตัวเองเนี่ยท่านจะรู้ธัมมะได้เยอะ นะ โทลงท่านแยกส่วนนี้เป็นเจตสิกทำหน้าที่จำอารมณ์ส่วนนี้เป็นเจตสิกทำหน้าที่โกรธส่วนนี้เป็นเจตสิกทำหน้าที่เห็นแก่ตัวนะ แล้วมันไปเกิดพร้อมกับจิตจิตก็ต้องรู้สึกเห็นแก่ตัวจิตก็ต้องรู้สึกโกรธจิตก็ต้องรู้สึก จำได้ไปตามเจตสิกที่ประกอบปรุงแต่ง ท่านจะเห็นวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้นในจิตใจของท่านเนี่ย เวลาท่านมีเวลาว่างท่านจะมานั่งนึกเอ๊ะทำไมคนเราถึงจำได้อ๋อ เวทนาสัญญามันปรุงแต่งให้เกิดการรู้ว่าจำได้ เนี่ยเห็นต่างๆเนี่ยปุ๊บเนี่ยสัญญามันทำท่านนี่หน้าที่บันทึกไว้หมดนะฮะ มันทำหน้าที่บันทึกไว้หมดนะฮะ ครั้งแรกเนี่ยบันทึกไว้หมด พอมาเจอครั้งที่สองมันจะรู้สึกว่าเคยเห็นแล้ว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 ทำไมรู้สึกว่าเคยเห็นแล้วมันจำได้ไง แม้เพียงครั้งเดียวมันก็จำได้ส่วนจะจำได้ชัดเจนมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับกำลังของ สัญญา สัญญากำลังจะดีหรือไม่ดีมันก็มีตัวปรุงแต่งมันอีก ตัวปรุงแต่งให้สัญญาจำได้ดีก็คือสมาธิ เห็นไหม สมาธิเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำอารมณ์เก็บ ตั้งมั่นจดจ่ออยู่ในอารมณ์เดียว งั้นจิตจดจ่อในอารมณ์เดียวได้นานเท่าไหร่มันจะจำได้แม่น เพราะมันไปเป็นปัจจัยให้กับสัญญาจำได้ดี เพียงเห็นก็แวบเดียวกับเห็นนานจ้องอยู่ได้นานเนี่ยใครจำได้มากกว่ากัน อารมณ์ระหว่างสามัญญอารมณ์ทั่วๆไป กับอธิปดีอารมณ์อารมณ์ที่เป็นใหญ่ที่สุดผมยกตัวอย่างให้ฟัง นะอย่างเช่นท่านมองเห็นใครๆก็ถือว่าเป็นสามัญญอารมณ์ทั่วๆไป แต่เกิดมันระเบิดตุ้มไฟลุกท่วมหลังตึกขึ้นมาเนี่ยท่านทั้งหลาย สามัญญาอารมณ์เนี่ยมันจะไม่รู้เรื่องแต่มันจะพูดถึงไฟไหม้พูดถึงระเบิดทีไรไอ้ตัวเนี่ยมันจะ ปรากฏในใจของเราอะโอ้โหวันนั้นไฟมันลุกสูง ไอ้ตัวเนี่ยมันจะจำไปนานหลายสิบปี อารมณ์ที่เป็นอธิบดีอารมณ์คืออารมณ์เป็นพิเศษเนี่ย มันจะทำให้เกิดความจำได้เป็นอย่างดี ฉะนั้นเทคนิควิธีการจำเนี่ยเขาจึงเอาไอ้เรื่องที่จะจำน่ะไปผูกกับไอ้สิ่งที่มันใหญ่ๆโตๆ ก็เป็นวิธีการที่เขา จัดสรรความรู้เทคนิควิธีการสร้างความจำแต่ถ้าเราเรียนพระอภิธรรมแล้วเนี่ยไม่ต้องไปเสียเงินเรื่องสร้างความจำหรอกเพราะเรารู้อยู่ว่าความจำเนี่ยมันคือสัญญาเจตสิก สัญญาตัวเนี้ยเป็นตัวจำนี่การทำหน้าที่จำเป็นหน้าที่ของสัญญาเราทราบแล้ว ทำไมสัญญาจึงเป็นขันธ์ นี่ ทำไมสัญญามันจึงเป็นขันธ์เพราะสัญญาก็เป็นไปได้ ในธัมมะทั้งหมด11อย่าง อย่างที่ผมได้บอกไว้แล้วธรรมใดที่เป็นไปได้ครบ11อย่างธรรมนั้นเรียกว่าขันธ์นะ เรามาดูสัญญา สัญญาในอดีตมีไหม จำเรื่องในอดีตมีไหม สัญญาที่เคยจำในอดีตก็คือสัญญาเจตสิกเนี่ย สัญญาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็คือสัญญาเจตสิก สัญญาที่จะเกิดต่อไปก็คือสัญญาเจตสิก ขึ้นชื่อว่าสัญญาแล้วหน้าที่ของเขาคือจำ ฉะนั้นความจำเนี่ยที่มีในอดีต เป็นไปในอดีตความจำที่เป็นไปในอนาคตมีในอนาคตความจำที่กำลังมีในปัจจุบันเป็นไปในปัจจุบัน เขาคือสัญญา ฉะนั้นสัญญาจึงเป็นไปได้ทั้งในอดีตอนาคต สัญญาที่มีความหยาบ จำได้แต่เรื่องหยาบๆถ้าใครด่ากันแล้วฉันจำได้ แต่ใครจะมาพูดธัมมะฉันฟังฉันจำไม่ได้หรอก สัญญาเป็นไง <laughs> โอ้ยมันหยาบสิ้นดีขนาดธัมมะจำไม่ได้แต่ใครด่ากันฉันจำได้หมด <laughs> ใช่ไหมแล้ว เรื่องตลกขนองเรื่องหยาบหยาบโลนจำได้หมด แต่ฟังพระเทศน์คำเดียวก็จำไม่ได้นั่นสัญญาหยาบหรือสัญญาละเอียดนะ นั่นแหละสัญญาหยาบ ถ้าพูดคำด่าคำนี่จำได้ ฉะนั้นลูกบางคนเนี่ยพูดดีๆไม่เอาทานหรอก มันต้องพูดคำด่าคำมันจำได้มันจำได้ตอนไหนด่าทุกทีเลย <laughs> เลยความดีไปพ่วงไว้คำด่ามันก็พอจะได้ผลเหมือนกันนะ เมื่อทำไมมึงไม่ไปแล้ววันนี้ไม่ได้เดี๋ยวแม่กูด่าใช่ไหมมันเลยไม่ไปมันกลัวแม่ด่า อย่างนี้ต้องเล่นสัญญากันด้วยหยาบหยาบ สร้างอารมณ์ให้หยาบหยาบ เพราะนั้นลองจำเป็นเหมือนกันนะฮะ นะ พ่อแม่สอนลูกเนี่ย บางครั้งมันไม่เอาฐานเนี่ย นะก็ต้องเอาหินให้มัน <laughs> ไม่เอาฐานก็ต้องเอาหินให้มัน พูดดีๆไปเอาก็ต้องพูดคำด่าคำเลยแม่ก็เลยกลายเป็นคนด่าเก่งไปโดยปริยาย เพราะ เรื่องการสะสมอัธยาศัยเนี่ยในอดีตแต่ละคนมาเนี่ยไม่เหมือนกันหรอก นะ บางคนนี่เขาเป็นผู้ดีมาตั้งแต่อดีตชาติ เกิดมาชาตินี้เนี่ยโอ้ยพูดคำหยาบๆหน่อยคำเดียวร้องไห้3 วัน 3 คืน นั่นคนอย่างนี้บอบบาง เนี่ยจะต้องรู้ใจ เนี่ยพูดคำหนึ่งก็ให้รู้ความหมายที่เขามีปัญญารู้แล้ว ไม่ต้องจ้ำจี้จ้ำไชขนาดขึ้นมึงขึ้นกูเอาสัตว์เลื้อยคลานมาโยนให้ลูกนะ เข้าใจไหมคำพูดอย่างนี้อ้าวบางคนนะพ่อแม่ไม่เข้าใจลูกเลยนะ เอาสัตว์เลื้อยคลานโยนใส่ลูกเลย ใช่ไหม ผมนั่งคอยรถเมล์เนี่ยบางครั้งนึกเอ๊ะมันก็ไม่มีทำไมสัตว์เลื้อยคลานเต็มไปหมดนะ มีแต่สัตว์เลื้อยคลานนั่นเลยเขาพูดกันเนี่ย เขาพูดไงรู้ไหม ไอ้เหี้ยมึงไม่รู้กูมั่งเลยเนี่ยไอ้เหี้ยนั่นไอ้เหี้ยอย่างนี้แล้วเนี่ยโอ้ตายแล้วกูมาเจอกับสัตว์เลื้อยคลานเลยคลานมาบนนี้อีกแล้วนะ เห็นไหมมันตามมาถึงที่นี่เนี่ยผมเลยต้องคลานมาอย่างนี้ อ่ะ ตกลงสัญญา หยาบมี นะสัญญาที่ละเอียดมี นะ สัญญาหยาบก็คือจำได้แต่สิ่งที่หยาบหยาบ สัญญาละเอียดก็คือจำได้แต่ที่มันละเอียด บางคนเขารับไม่ได้จริงๆนะคำพูดหยาบๆเรื่องหยาบๆเนี่ยเขาไม่เอาเลยนะเพราะเขามีสัญญาที่ละเอียด แต่บางคนเนี่ยทำไมมีเรื่องตลกโปกฮาไม่เรื่องหยาบๆโดนบอกมันเหงาจังเลยวะเนี่ยใช่ไหม นั่นแสดงมีสัญญาหยาบๆละเอียดไม่ชอบ นั่นแหละครับ ฉะนั้นสัญญาเป็นโอลาลิกะสัญญามีใช่ไหมฮะ แล้วก็เป็นสุขุมะสัญญามี สุขุมะสัญญามีสัญญาที่ละเอียด นะหีนะสัญญาสัญญาที่ต่ำทราม จำได้แต่เรื่องเดรัจฉานเรื่องนรกเรื่องเปรตเรื่องอสุรกาย ขนาดจะกินข้าวเนี่ย ต้องกินน้ำพริกนรกเนี่ยทำไมใช่น้ำพริกนรกกินไม่ลงอะนะ สัญญามันจำได้แต่ไอ้ที่หยาบๆอ่ะ น้ำพริกเทวดาไม่เอาจะน้ำพริกนรกนะเห็นไหม ต้มเปรต ต้มเปรตอะไรล่ะนะเห็ดนางฟ้าเห็ดฟางไม่เอาจะเอาอะไรปลาไหลต้มเปรตนี่เนี่ยเนี่ยสัญญาหยาบๆมันเป็นอย่างนั้นจำได้แต่ที่มันหยาบๆผมว่าอีกหน่อยน้ำพริกนรกขายไม่ออก ว่าจะกินข้าวทีไรคิดถึงนรกก่อนนะมันจะเข้าไหวเหรอใช่ไหม นะ จำไว้ครับ สัญญาที่หยาบหยาบเรียกว่าหีนสัญญา นะ สัญญาที่ละเอียดที่ประณีตนะเรียกว่าปณิตสัญญา นะ พูดหยาบหยาบโลนๆเนี่ยเขาไม่ชอบเลยเขาชอบสุภาพชอบอ่อนโยนเพราะเขาจำได้แต่สิ่งที่ดีๆไอ้ที่ไม่ดีเนี่ยเขาไม่จำเลย พอได้ยินเขาพูดคำด่าคำแม่เขาพูดอะไรกันน่ะหมายความว่ายังไง นั่นเขาไม่เคยเก็บไอ้สิ่งที่หยาบๆไปเลยพอได้ยินที่หยาบๆแล้วนี่ต้องกระซิบถามแม่ เขาหมายความว่าไง เนี่ยเห็นไหม ตอนที่อยู่กับพ่อกับแม่นะ สัญญาหยาบๆเนี่ยไม่เกิดเลยเกิดสัญญาละเอียดพูดกับครับผมคะขาอ่อนน้อม พอไปเรียนมาได้7 วันเท่านั้นเนี่ยโอ้โห มันเห็นแม่เชย มันต้องพูดคำด่าคำมันถึงจะดีอย่างงี้เริ่มเก็บสัญญาหยาบๆมาเนี่ย สังคมเราปัจจุบันนี้เป็นอย่างนี้ นะ ฉะนั้นสิ่งที่จะบรรจุเอาไว้ในจิตใจเนี่ย ถ้าเรามองข้ามเยาวชนนะ ถ้าเรามองข้ามเยาวชน เยาวชนจะหาสิ่งที่ดีๆใส่ใจไม่ได้เลย ฉะนั้นเราต้องช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆให้เขาได้จำสิ่งที่ดีๆให้เขาได้ใจ ผมไปบรรยายที่โรงเรียนไหนก็ตามนะครับผมจะถามเด็กนักเรียน ถามว่านักเรียนทั้งหลายกลัวผีไหม กลัวตะโกนเต็มห้องเลยทุกคนนะ กลัวผี วันนี้จะให้คาถากันผีเอาไหม เอาขานกันเต็มโรงเรียนเลย ครูยังไม่รู้เลยนักเรียนตัวเองกลัวผี เขาบอกอาจารย์บอกอาจารย์รู้ได้ไงว่านักเรียนของหนูกลัวผีอ้าวก็ถามมันไง หนูไม่เคยถามมันเลยนะเนี่ยเพิ่งรู้วันนี้นักเรียนฉันกลัวผี ที่โพธาราม เนี่ยอ้าวกลัวเราก็ให้คาถากันผี คนกลัวผีนี่ บอกจะให้คาถากันผีเนี่ยถามจริงมันตั้งใจฟังไหมโอ้โธ่ มันเงี่ยหูฟังเลยจ้ะเนี่ยนี่วิธีทำให้เด็กตั้งใจฟัง เอาไอ้สิ่งที่มันกลัวเนี่ยมาพูดก่อน นะแล้วเอาไอ้สิ่งที่มันอยากได้มาให้มันก่อน นักเรียนทั้งหลายอยากจำแม่นไหมอยากเนี่ยมันอยากจำแม่นอ่านหนังสือปุ๊บจำได้ปั๊บ อยากเป็นคนดีไหมอยากหาให้เขาอะไรเป็นคนดีให้เขา นะฮะ เนี่ยท่านทั้งหลาย ใช้หลัก เอาสิ่งที่เขาต้องการ และเอาสิ่งที่ดีๆให้เขา คาถากลัวผี นะ คาถากันผีทำให้ผีกลัวคาถาทำให้ปัญญาดีเรียนเก่งคาถาที่ทำให้เป็นคนดีไม่เป็นคนชั่ว สี่คำ สี่คำใช้ได้หมดทุกอย่าง พุทโธ เมนาโถสี่คำหรือห้าคำ อ้าวเท่านั้นนะ ห้าคำเท่านั้นเนี่ย เอาจริงๆครับและได้ผลมากเลยนะฮะ โอ้โหจดกันใหญ่เลยเด็กๆก่อนนอนกราบพระด้วยพุทโธเมนาโถรับรองผีไม่อำ ไม่อำจริงๆครับ ผีไม่อำ ตื่นนอนเสกน้ำล้างหน้าด้วยพุทโธเมนาโถ หยิบตำรามาอ่านไหว้ตำราด้วยพุทโธเมนาโถ กลับบ้านไหว้พระพุทธรูปก่อนค่อย ไหว้พ่อไหว้แม่พุทโธเมนาโถ รับรองครับ ตกลงผมให้คาถาห้าคำ บรรยายชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมง เขาต้องการมากเขาอยากได้มาก เด็กนี่ยังก็ถูกสะกดเดินนิ่งเลย เพราะ เราให้สิ่งที่เขาอยากได้ เพราะเรารู้ว่าเขาเนี่ย ไม่ชอบอะไร เขาชอบอะไรเขาอยากได้เลยเราให้สิ่งที่เขาอยากได้แล้วเป็นประโยชน์โอ้โหดีมากครับ ดีมาก ฉะนั้นเด็กๆนี่ชอบ เรื่องคาถากันผีคาถาเสกข้าวกินคาถาทำให้ปัญญาดีคาถาทำให้เรียนเก่งเนี่ยนะ อยากได้ครับ นะอยากได้ ฉะนั้นเรามาเรียนธัมมะเนี่ย บอกเขามันก็ได้ครับ ไปสอนลูกนะ ถามลูกกลัวผีหรือเปล่าไม่กลัวแล้วไปอยาก ความจำดีไหมเดี๋ยวต้องอยากได้เขาสักอย่างคาถาบทนี้เนี่ย ใช้ได้หมดครอบจักรวาลหมด เอาจริงๆเดี๋ยวมันก็เจอเข้าข้อหนึ่งเนี่ยที่มันอยากจะได้ สิ่งที่อย่างหนึ่งก็คือความจำไม่ค่อยดีเนี่ยนะ ต้องให้สมาธิเขานะครับ นะให้สมาธิและสมาธิระดับนักเรียนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งขัดสมาธิเท้าซ้ายทับเท้าขวาตั้งกายกงดำรงสติให้มั่นไม่ต้องหลอกนะ เพียงภาวนาพุทโธเมนาโถ และสิ่งสำคัญนะท่านทั้งหลาย ถ้าเขาสอบได้ด้วยพุทโธเมนาโถเรียนจบด้วยพุทโธเมนาโถทำงานได้ด้วยพุทโธเมโถเนี่ย ต่อไปเขาจะรู้สึกว่าชีวิตเขาเป็นหนี้บุญคุณพุทโธเมนาโถ เขาจะช่วยปกป้องพระพุทธศาสนา เพราะพระพุทธศาสนาเนี่ย ช่วยทำให้เขาได้ประสบความสำเร็จ ตรงนี้ต่างหากที่เรายังไม่เอาสิ่งที่ดีๆเนี่ยออกเผยแผ่ นะ เราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราควรมีของดีให้ลูกให้หลานนะฮะ ไม่ใช่มีเงินให้ลูกให้หลานไม่ใช่ครับ ของดีที่จะให้ลูกให้หลานเนี่ยก็คืออะไรฮะ คาถา คนสมัยก่อนเนี่ยเขาถือนักครับ พอลูกโตขึ้นแล้วเนี่ยเขาให้ลูกเนี่ยมารับขันรับครู นะว่าคาถาเสกข้าวกินเสกน้ำอาบเสกน้ำล้างหน้า ไหว้พระก่อนนอน แล้วได้ผลจริงๆครับ จิตมันไปผูกพันอยู่กับคาถาผูกพันอยู่กับพระรัตนตรัยผูกพันอยู่กับพุทโธเมนาโถพอเขาเรียนจบโตขึ้นเนี่ยเขาจะรู้สึกเขาเป็นหนี้พุทโธเมนาโถ เพราะพุทโธเมนาโถทำให้เขาไม่กลัวผีทำให้เขาเรียนเก่งทำให้เขาสอบได้ทำให้เขาได้งาน ทำให้เขามีหลักฐานมั่นคง เขาจะรักพระพุทธศาสนา นะเนี่ยช่วยกันเถอะครับ นี่พูดในแง่ของ ฝึกให้เขามีความจำให้ดี และความจำนั้นมันมีประโยชน์ต่อเขา มีประโยชน์นะฮะความจำเนี่ยเพียงแต่ว่าเราจะใช้ให้มันเกิดประโยชน์ไหม ถ้าเราไม่ใช้เกิดประโยชน์มันก็อยู่แค่ตำรา ถ้าเราใช้เกิดประโยชน์มันก็อยู่ที่จิตใจ เป็นอารมณ์ของจิตใจเป็นที่ก่อเกี่ยวเป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจด้วย นะ ฉะนั้น ความจำ ที่หยาบ ก็มี เราจะยื่นให้ลูกเราไหมยื่นให้หลานเราไหม ความจำที่ละเอียดก็มีเราควรจะยื่นให้ลูกไหมให้หลานไหม ความจำที่ต่ำทรามก็มี ความจำที่ประณีตก็มีซึ่งเรียกกันว่าปณีตะ สัญญา นะ ความจำที่อยู่ใกล้ๆนี่ก็มีสันติเกสัญญา ความจำที่ไกลๆคืออดีตก็มี ทุเลสัญญา นะ เมื่อวานผมบอกกับกรรมการบริหารองค์กรพลังแผ่นดินถิ่นกาขาว ว่าเราเนี่ยต่อไป
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณเจรภาธีรวุฒิและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณวันชัยคุณวนิดาสุทาวรากรและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้กับนส.สิริสุดาสุทาวรากรก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณ จิรภาธีรวุฒิและครอบครัว และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย